โอเคครับกลับมาอยู่กับ Cosmoteer MJ กันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาลองไฟกันครับ ระหว่าง USS HYDRA มันเป็น Enterprise แหละ แต่ผมเปลี่ยนเป็น HYDRA ครับ แล้วก็ HYDRA ยานที่เราเล่นกัน 5 part ที่ผ่านมานะ มันง่ายเกินไปแล้วครับพวก AI อ่ะ เราก็เลยต้องมาเล่นโหมด Creative ดีกว่า ไปดู HYDRA ก่อนครับ นี่ ผมจะปรับเปลี่ยนครับ จากเดิมที่ไม่มี mod น่ะ ผมก็จะลงพวกปืน mod ไปนี่ก็เป็น HYDRA หมด ข้างบนก็เป็น sniper cannon ครับ 2 อัน เกาะก็เป็นเกาะที่เป็น mod ครับ เราจะได้สูสีกันไง นี่ครับก็ปรับประมาณนี้ แต่รู้สึกว่า USS HYDRA คนจะไม่พอนะ คนจะน้อยเกินไปครับ จะทำงานกันไม่ทันเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าลงคนก็ลงยาวมาข้างหลังนี้เลยไงนี่แต่การสู้มันไม่นานขนาดนั้นครับ แป๊บๆก็จบแล้ว เนี่ย ได้คนแล้ว ไอพ่นก็เป็นไอพ่น mod ทั้งนั้นเลยครับ เปลี่ยนใหม่ แล้วก็เกาะด้านหน้ามันจะยาวไปถึงนู่นเลยครับ ไปดูอีกฝั่งมั่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ HYDRA ครับ ที่ผมเล่น 5 part ที่ผ่านมา ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมครับ เหมือนเดิม ราคาของยาน USS HYDRA จะแพงกว่านะ2.9 ล้านครับ ส่วน HYDRA ที่ผมเล่นมา 5 part จะ2.4 ล้าน โอเคเริ่มดีกว่าไหม ผมขอปรับ speed ให้เป็นครึ่งหนึ่งพอครับ เราจะได้ดูกันนานๆไง เพราะเดี๋ยวมันไวไปครับ ผมว่า HYDRA เก็บว่ะ เพราะว่า sniper มันมีไงลองดู go แล้ว USS นายต้องช้าหน่อยไง เพราะนายเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ US เอาว่ะเอาว่ะ เกาะยังไม่พังเลยอะยาน HYDRA โอ้ยโอ้ยไม่เข้าครับไม่เข้า ไม่จะยิงตรงไหนก่อนเลย พังแล้วอะถ้า USS ข้างหน้าพังก็จบแล้วครับ ปืนข้างหลังมีน้อยอะ reload ไม่ทันด้วยยังไม่เฮ้ยแต่ไฟไหม้นะ ยาน HYDRA ไฟไหม้ครับข้างในนู้น พังเรียบร้อย ต่อต้าน missile ก็ยิงไม่ค่อยจะทัน เอาเคว้งกันทั้งสองเนี่ยนะ HYDRA นี่ถอยนะ ถอยหนีเห็นว่า แต่ USS นี่จ่อเข้าหน้าเลยครับ โคตรโหดอะเอาหมุนหมุน เรียบร้อยแล้วแหละผมว่าไปจัดการเป้งแล้วเนี่ย คือ Command Center ของ USS HYDRA จะอยู่ข้างหน้าครับ ถ้าพังปุ๊บก็จบเลย พังหมดแล้ว ไปดู Hydra ดิ เนี่ยไหม้เหมือนกันครับ พังเข้าไปถึงแถบข้างในนู้นนะ แต่ sniper cannon ยังยิงได้อยู่เห็นปะ USS ข้างหน้าพังหมดแล้ว ไปดูดิ <laughs> พังเกลี้ยงเลยเหลือข้างในแล้วครับ ปืนก็ใช้ไม่ได้แล้ว ไอตัวนี้ยิงเห็นปะ โดนมันจะมี defense ด้วยไงครับ ยิงอยู่นะ ยิงอยู่ แต่ไม่น่าจะรอดแล้ว ดับแล้วไฟดับหมดแล้ว โอ้ย ทะลุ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  เป็นซากไปแล้ว USS HYDRA ผม ยานนี้ก็มืดตึบเลยครับ Hydra นี่มืดตึบเลย Hydra แรงมันจะกว้างกว่าไงในการยิงอะ แต่ USS มันจะยิงตรงครับ พอข้างหน้าพังปุ๊บก็จบเลย จบแล้ว โอเค เอาใหม่ restart ใหม่ round 2รอบที่2มา ผมจะเล่นทั้งหมด3รอบครับ เอาให้มันรู้ผลกันไปเลยไง ผมต้องไปปรับเปลี่ยน US Hydra ไหม คือ USS เนี่ย Command Center อยู่ข้างหน้าครับ ถ้าผมเอามาเพิ่มข้างหลังอ่ะ น่าจะแจ่มอยู่นะ ลองดู แต่ราคามันจะแพงกว่าไง เพราะนี่มัน2.8 ล้านแล้วครับ Hydra ผมเป็นแค่2.4 ล้านเอง แพงกว่ากันเยอะเลยอะ ไปลง Command เพิ่มเติมครับข้างหลังนู้นนะ ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ก็ได้ เอาใหม่ ให้ยาน USS มาอยู่ฝั่งนี้ครับ จัดไป เกาะก็ทำงานนะ แต่เหมือนโดนอะไรแป๊บๆพังเนี่ย พังแล้ว น่าจะเติมไม่ทัน เอาโดนแล้ว เอาอย่าหมุนนะ อย่าหมุน โอ้โหโอ้โหเกาะพังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย US มีสิทธิชนะว่ะ เกาะพังแล้วน่ะ แต่ไม่เข้าข้างในเลยครับ เกาะโคตรหนา Hydra ดูเคว้งอีกแล้ว พัง ไม่มีสิทธิ์ชนะเลยอะ พังแถบไปเลย โอ้ยโอ้ย ดู HYDRA ผมพังไปแค่นั้นเอง พังแค่แถบข้างหน้าเนี่ยครับ เกาะก็หนาหนา เกาะ USS นี่แบบ สู้ไม่ได้เลยอะ ผมแป๊บๆพังแป๊บๆพัง มูลค่าเหลือ100,000ครับ พังหมดแล้วแหละ โดนแคนนอนอีกสัก2ทีก็เรียบร้อยอ่ะโอ้โห ฮะ จบ เละหมดแล้วครับไป restart ใหม่นี่รอบสุดท้ายแล้วนะนายผมขอเปลี่ยนปืน USS ใหม่ก่อน ข้างหลังนู้นน่ะเปลี่ยนเป็นปืนยาวไปเลยครับ นี่ นะฮะ ติด missile อะ ติด HYDRA ข้างบนนู้นครับ ลบไอ้นี้ออกไปครับ เพราะมันติด เห็นไหม เป็นอย่างนี้แทนแล้วตรงนั้นก็เป็นเกาะแถบนี้เป็นเกาะให้หมดเลยอ่ะดูดิว่ามันจะสามารถกัน HYDRA ข้างบนนู้นได้ไหม ใส่เกาะไป เจอ alien life form ไปนาย นายจะไหวไหมเนี่ย โอเคแล้วผมก็จะ save ไปก่อนครับ เป็น SS Hydra นะฮะ ไป respawn โอเครอบสุดท้ายครับ USS 9 สู้ๆ2.7 ล้านแล้วจะ3 ล้านแล้ว เฮ้ยแต่สวยดีนะดูดิ go มีเลเซอร์อ๋อเลเซอร์ครับ เอาพัง <laughs> เลเซอร์ตัวนี้เจาะเกาะได้ เข้าใจแล้วเอาพังไปส่วนหนึ่งเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ หูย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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ มีเลเซอร์ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ USS 9 เนี่ยเลเซอร์นี้เจาะเกาะได้ครับ กลายเป็นซากสู้กัน ปรับเป็น1ครับ โหนี่หายไปครึ่งลำมา HYDRA ปืนนี้แจ่มโคตรครับเจาะเกาะได้ด้วย เอา มูลค่า USS Hydra เลยต้องล้านกว่านะ HYDRA นี่สู้ไม่ได้เลยก็มูลค่ารวมมันแพงกว่าครับ แพงกว่าเยอะอะ ถ้า HYDRA ปรับเปลี่ยนให้ราคาเท่ากันอาจจะสู้ได้ไง เอาวะเอาวะ5 รอบแล้วกันถ้างั้นไป restart ใหม่ครับ shield generate แล้วนะได้ยินเสียง รอบนี้ USS ชนะไป เนี่ยครับ เห็นป่ะ มูลค่ารวมอ่ะ2.7 ล้านครับ Hydra นี่2.4 ล้านเองไง ถ้าจะปรับแต่ง Hydra ก็ให้เท่าๆกันก็อาจจะมีสิทธิ์สูสี ไปครับ 5 รอบครับ 5 รอบ ตอนนี้ USS 1 Hydra 2 สกอร์ โอเค ไป เริ่ม โอ้โห ไม่ได้ สู้ไม่ได้เลย Hydra USS เกาะยังไม่พังเลยอะ Generate Shield แล้ว ปรับเปลี่ยนปืนชีวิตเปลี่ยนเลยพังหมดเลย มีสิทธิ์ไหม Hydra มีสิทธิ์ไหมนายอะ เอาว่ะ ทะลุข้างหลังอะ ยังสู้อยู่ครับ นายถอยหลังอะโหย ขาดครึ่งแล้ว ขาดครึ่งแล้ว เรียบร้อยครับ เสมอ 2-2 ไม่มีสิทธิ์แล้ว Hydra ไม่มีสิทธิ์แล้ว ฮะพังหมดแล้วครับ USS ยังสบายสบายเลยอะ ไป รอบสุดท้าย อาจจะเป็นผู้กุมชัยชนะนี้ไป คราวนี้ผมจะมาแต่ง Hydra ครับ ให้มันเท่าๆกัน เพราะว่า USS มัน2.7 ล้านใช่ไหมล่ะนี่2.4 ล้าน ผมจะลงปืนไอ้นี่ไปอีก2กระบอกตรงข้างๆเนี้ย แล้วก็เอา Hydra ออกไป2อันครับ ปืนนี้แม่งทะลุเกาะทะลุทะลวงโคตรอะทะลุเกาะไปเลยครับ โคตรโฉด เอ้าไฟ Hydra ฝั่งนี้เหลือ2อันหมายความว่ายิ่งไร ไม่ เพิ่มไปอีกอันครับ แล้วก็ลงปีกเกาะตรงนี้ใหม่ให้เหมือนกัน มันชั้นเดียวนั่นน่ะนาย ก็เป็นปีกไปแล้วไง อ๋อ โอเค เดี๋ยวนะ มันต้องอย่างนี้ครับ นี่ ฟึบ แล้วก็ ฟึบ โอเค จะได้สวยๆ เท่าๆกันหน่อย ไม่งั้นไม่งามเลยทีเดียวเชียม เป็น เกาะ นี่ก็ลบทิ้งไป โอเค เรียบร้อย 2.6 กับ 2.7 เซฟก่อน คราวนี้ HYDRA น่าจะโหดนะ ฟึบ โอเค ผมอยากให้ไอ้พวกปืนมันหายไปก่อนไง จะได้มาเริ่มกันใหม่ จัดไป รอบสุดท้าย ผมเชียร์ HYDRA นะ แต่น่าจะยากนะครับ ดูท่าแล้ว ฮะ เลเซอร์โคตรเยอะ เรียบร้อยครับ เอาได้อยู่ว่ะ HYDRA พลิกมาชนะ โอ้โห เดี๋ยวดู กองทัพ HYDRA ฝั่งนู้นดิ ตอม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  เรียบร้อย เอาวะ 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 เฮ้ย โคตรสูสีอ่ะ เอาหมุน หมุน HYDRA ผมชนะครับ control center พังยังวะ เอา นี่ control center พังไปแล้วเนี่ย เวรละ พังทั้งสองฝั่งครับ อย่าบอกนะเสมอกันนะ ไอ USS มันมี control ข้างหลัง เอา โดนครับ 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 เอา มันมากันอีก เวรกรรม missile ผมยิงไม่โดน เอา ถ้าเจาะอีกทีได้น่าจะแจ่มครับ เข้าไปละ ตูม ปืนโคตรโหดอะเนาะ ไอปืนเลเซอร์ที่เจาะเกาะโคตรโหดอะ USS แพ้ครับ ดูก็รู้แล้วเนี่ย หมุนเคว้งอยู่เนี่ย โดน sniper อีกสัก2ดอก 3ดอกก็น่าจะร่วง ปืนฝั่งนู้นไม่มีแล้วไง USS เหลืออยู่ 70,000 เองครับ มูลค่ารวมนะ HYDRA นี่ 2 ล้านกว่า <laughs> ข้างหลังยังไม่พังเลยอะ โน่ พัง พัง เรียบร้อยครับ สรุป HYDRA ชนะ 3-2 แต่รอบสุดท้ายแม่งสูสีโคตรอะเนาะ พอมาปรับเปลี่ยนปุ๊บสูสีเลย เรียบร้อยครับ จบไป restart ฟึบ รอบแก้ตัวสักรอบไหมล่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ปืนผมยังทำไม่เท่ากันไง โอเค รอบสุดท้ายครับ จัดไป1เลย go โอ้โห sniper อะ เจาะ USS ไปครึ่งลำเรียบร้อยครับ จบแบบโคตรไวอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม Hydra มันเยอะงั้นวะ อ๋อหมุนหมุนหมุน เกาะ generate แล้ว เป็นเอกฉันท์ครับ Hydra ผมชนะนะ เนี่ยโดนเลเซอร์ไปก็จบ เรียบร้อยครับ USS พ่ายแพ้ไปผมว่าเพราะว่า USS น่ะคนมันน้อยไปเห็นปะ คนต้องการอยู่ที่280ครับแล้วก็ทำงานกันช้าด้วยกว่าจะถึงส่วนหน้ากว่าจะถึงส่วนหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น Hydra ผมยานมันเล็กไงแล้วเขาทำงานกันไวครับ คนต้องการอยู่ที่213เห็นไหมล่ะผมมีต้อง230กว่า มันก็อาจจะชนะในส่วนนี้ก็ได้ครับเพราะว่าคนเขาเติมกันไวและยานมันเล็กด้วยครับงั้นผมก็ลองเพิ่ม US Hydra เพิ่มคนไปอีกครับ แล้วก็ลองอีกสักรอบหนึ่ง ดูดิว่าจะมีโอกาสที่จะสูสีไหมไง มันจบกันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ ไม่ได้ใช้เวลาในการสู้กันนานมากนะ ผมจะลองคนให้เต็มเลย โอเค ไปแล้วลองอีกรอบหนึ่ง จัดไป เนี่ยเห็นไหมครับ USS เกือบสูสีอ่ะเอาดิเอาดิเห็นไหมจำนวนคนมีผลจริงๆครับ ได้อยู่ ถ้ายิ่งทำงานกันไวอ่ะยิ่งสบายครับ ผมว่ามันก็สูสีกันแหละอยู่ที่แท็กติกใครจะมาก่อนมาหลังไง แต่ผมว่า Hydra รอบนี้ชนะอยู่ดี ยังเหลือครึ่งลำ USS นี่เคว้งแล้วอะ <laughs> sniper ยังมีอยู่ครับ Hydra จากฝั่งนี้ยังมีอยู่ หมุนหมุนเหรอหมุน เรียบร้อยครับ ยิง sniper อีกดอกหนึ่ง ตูม เอาดิเอาดิเอาดิ เป็นซ่าไปแล้วครับเรียบร้อย Hydra ก็กุมชัยครั้งนี้ไป